คนอร์ไก่หนึ่งก้อนนะคะ แล้วใส่ขิงลงไป นะคะ น้ำซุปเสร็จก็ใส่ปลากระพงเลยนะคะ ได้ใจนะคะ1ช้อนโต๊ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่ง นะคะเรากินไม่เยอะนะคะ เครื่องปรุงต่างๆ เสร็จแล้วนะคะ ต้มก็ต้มให้ข้าวมันบวมนะเดี๋ยวเราตวงแล้วตักออกนะคะ นี่ใช้ข้าวกล้องและข้าวมะลินะคะ ผสมกัน ควรจะลวกก่อนเพราะเรากินเค็มไม่ได้ หอมเหลืองนะคะ อย่าไหม้จนเกินไปนะคะ อันนี้เราใส่ปลาน้ำประมาณครึ่งถ้วย ได้1ถ้วย1ช้อนโต๊ะนะ ชา เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปเวฟนะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ1ลูกนะ นี่เราใส่ขิงกระเทียมและพริก5เม็ดนะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะน้ำจิ้มข้าวต้มนะ ข้าวต้มปลากระพงนะ มีขิงแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริก5เม็ดนะคะ น้ำส้มสายชูน้ำตาลหล่อของกล้วยครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือปลายช้อนชานะคะ มะนาว1ลูก